สวัสดีครับ สำหรับคนที่มีคุณสมบัติผู้สร้างความสัมพันธ์หรือว่า Relator เนาะ ก็คือจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเดียเชื่อในเรื่องของมิตรภาพที่จริงใจแน่นแฟ้นนะครับเน้นความจริงใจเน้นการรู้จักกันแบบลึกซึ้งนะครับเน้นผลประโยชน์ที่เข้ากันได้ดีทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มี Relator สูงเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะมีเพื่อนเยอะแต่ตรงกันข้ามเขาค่อนข้างเลือกคบคนนะครับเน้นคุณภาพเน้นแบบว่ารู้จักไม่เยอะเน้นสนิทจริงๆแต่ว่าเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่มีความจริงใจสูงนะฮะใครมี Relator เนี่ยจะค่อนข้างจริงใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับ relationship หรือว่าคุณภาพของมิตรภาพเนี่ยสูงมากๆถ้ารู้จักใครก็อยากจะรู้จักลึกซึ้งเนาะไม่ใช่แค่ผิวเผิน นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นแรกของ Relator เลยก็คือเป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนนะแล้วก็คำว่ามิตรภาพเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากมีความหมายใหญ่มากสำหรับคนที่มี Relator นะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่า relate ก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราได้เก่งสามารถเข้าใจถึงประสบการณ์หรือความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้น จะเป็นเจ้านายที่ค่อนข้างจะแบบ จะทำงานหนักเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับทีมงานเพราะว่าสามารถ relate ความลำบากของลูกน้องเป็นประสบการณ์ของตัวเองได้ดี นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของ Relator เลยคือเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์นะครับเป็นคนให้ความหมายกับมิตรภาพที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้น เวลามีเพื่อนเนี่ยคนกลุ่มนี้จะมีเพื่อนเยอะนะแต่จริงๆในสายตาเขาคือคนรู้จักแต่คนที่เขาเรียกว่าเพื่อนเนี่ยวงเล็กนิดเดียวเป็นกลุ่มเล็กนิดเดียวนะครับค่อนข้างเลือกคบคนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็น คนกลุ่มนี้ไปเข้าสังคมใช่ไหมเขาจะชอบนั่งโต๊ะเล็กๆนะครับได้มีโอกาสทำความรู้จักกับใครก็รู้จักลึกซึ้งนะครับ คนกลุ่มนี้เวลาไปกินข้าวนะโต๊ะหนึ่งไม่เกิน 3-4 คนไม่ชอบโต๊ะใหญ่นะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถจะลงลึกในความสัมพันธ์หรือว่าลงลึกในบทสนทนากับใครได้เพราะฉะนั้นเขาชอบโต๊ะเล็กๆแบบ 2-4 คน นั่งคุยกัน น้อยๆแต่รู้จักกันลึกซึ้งนั่งคุยกันนานๆอะไรเงี้ยนะครับเป็น character ของคนกลุ่มนี้นะครับเรามองว่าเขาเรียกว่าเป็น small group relationship นะ รู้จักใครรู้จักลึกซึ้งนั่งคุยนานให้เวลาดำดิ่งลงไปรู้จักเขาจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคนเลือกคบคนก็เลยค่อนข้างจะทนุถนอมในเรื่องของมิตรภาพมากเป็นพิเศษ นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังของ Relator ก็คือบางทีเนี่ย ด้วยความที่เป็นคนทนุถนอมความสัมพันธ์มากนะแคร์เพื่อนมากนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งก็จะเห็นแก่เพื่อนคำนึงถึงผลประโยชน์ของพวกพ้องมากไป อาจจะถูกมองว่าเป็นคนเล่นพรรคเล่นพวกได้เพราะเป็นคนแคร์เพื่อนมากๆนะครับเป็นห่วงเพื่อนมากรักเพื่อนมากอะไรเงี้ยนะครับอาจจะถูกมองว่า เล่นพรรคเล่นพวกหรือไม่แฟร์หรือว่าไม่มีความยุติธรรมอะไรเงี้ยต้องระวัง นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับการบริหารทีมไซส์ขนาดกลางๆหรือขนาดเล็กนะครับเพราะว่า อยากจะมีเวลาได้ลึกซึ้งกับทุกคนที่อยู่ในทีมทำงานนะครับ ไม่ใช่แบบคล้ายๆ Harmony Harmony จะชอบรู้จักคนกลุ่มใหญ่เนาะมีคนใหญ่ๆเยอะๆรู้สึกคึกคักมีพลังแต่ Relator ไม่ใช่ Relator ชอบกลุ่มน้อยๆกลุ่มเล็กๆครีมเลยรู้ใจนะเน้นรู้ใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอได้บริหารทีมใหญ่จริงๆเนี่ย Relator จะค่อนข้าง challenge มากๆเพราะว่า สิ่งหนึ่งก็คือขัดกับธรรมชาติของเขาคือเขาไม่มีเวลาลงไปรู้จักลูกน้องแต่ละคนอย่างลึกซึ้งนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่ม พอทีมเริ่มใหญ่ขนาดหนึ่งเกิน5คน7คนเนี่ย Relator จะเริ่ม challenge แล้วเพราะว่า เขาไม่มีเวลาจะไปรู้จักแต่ละคนได้ลึกซึ้งมากพอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องปรับตัวนะครับ ในภาพรวมเนี่ย Relator จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมากจริงใจคบง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวค่อนข้างเลือกคบคนแล้วก็อย่างที่บอก ถ้าเจอปาร์ตี้ใหญ่ๆทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาติละเขาชอบแบบโต๊ะเล็กๆมุมเงียบๆนะครับรู้จักลึกซึ้งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง สื่อสารเนาะแล้วก็ประยุกต์ให้เข้ากับหน้างานด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเซลล์นะครับถ้าคุณเป็นเซลล์ที่มี Relator แปลว่าอะไรฮะ คุณก็ควรจะนัดลูกค้า one on one เนาะหรือกินข้าวกับลูกค้าทีละคน อย่างพวกงานสัมมนาหรือกินโต๊ะใหญ่ๆโต๊ะจีนเนี่ยจะไม่ใช่แนวของเราละเราก็รู้ตัวเราก็ต้องเลือกพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ให้พลังเรา นะครับ แล้วเจอกันในคุณสมบัติข้อถัดไปครับ